อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมบุกเยือนนิวคาสเซิลคืนวันอาทิตย์นี้ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ สอง เมษายน ณ สนามเซนต์เจมส์พาร์ค เป็นงานพบกันระหว่าง สอง ทีมที่มีผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ แถมทั้งคู่พยายามอย่างยิ่งที่จะมีชื่อติดหนึ่งในสี่ ในตารางคะแนนของบั้นปลาย โดยพวกเขามีแต้มห่างกันเพียง สาม แต้มเท่านั้น นั่นหมายความว่าผลแพ้ชนะเกมนี้อาจทำให้อันดับเปลี่ยนแปลงได้เลยทีเดียว ก่อนเกมแมนยูไนเต็ดประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายคนทั้งดอนนี่ฟันเดเบก อเลฮันโดกานาโชที่ต้องเจ็บหนักต้องพักยาว ส่วนทอมฮิลตัน มือกาวตัวสำรองที่เจ็บข้อเท้า และแข้งคนสำคัญอย่างคาเซมิโร่ที่ยังคงติดโทษแบน ยังคงลงสนามช่วยทีมไม่ได้แน่นอนแล้วเช่นกัน ขณะที่รายอื่นอย่างมาเซลซาบิเซอร์ มีอาการเจ็บเข่าจากแคมป์ทีมชาติ ยังต้องรอดูอาการอีกครั้ง อองโตนี่มาเซียลที่เจ็บสะโพก อาจจะมีชื่อกลับมาในเกมนี้ ลาเฟวารานได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย น่าจะหายทันลงสนาม มาคาแรดฟอร์ดก็หน้าตัวเก่งที่เจ็บข้อเท้า ต้องถอนตัวออกจากแคมป์ทีมชาติ ก็ต้องลุ้นว่าจะฟิตทันลงสนามหรือไม่ ส่วนคริสเตียนอีริเซนที่เริ่มกลับมาซ้อมแล้ว น่าจะยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมในนัดนี้ คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตู ดาวิดเดเคอา เมื่อหนึ่งตลอดกาล ชนิดที่ยุคของเทนฮาก มือสองเรียกได้ว่าไม่ต้องมีก็ได้ เพราะเจ้าตัวรับเหมาหมด ลงสนามหมดครบทุกรายการ เซนเตอร์แบ็ก แฮร์รี่แม็กไกวร์ การที่วารานเพิ่งจะหายเจ็บกลับมา บางทีเอริกเทนฮากอาจจะยังมั่นใจใช้งานกัปตันตัวจริงอย่างแม็กไกวร์ต่อไปอีกหนึ่งเกม ซึ่งผลงานในช่วงหลังก็ดูจะสร้างคอนเทนต์น้อยลง หรืออาจเป็นเพราะไม่ค่อยได้ลงสนามนั่นเอง เซนเตอร์แบ็ก ลิซันโดมาร์ติเนส แน่นอนคนที่จะจับคู่กับกัปตันก็ต้องเป็นกองหลังสายโหดอย่างเดอะบูชเชอร์ที่คอยสกรีนเก็บกวาดด่านแรกก่อนจะไปถึงมือของแม็กไกวร์ แบ็กขวา อารอนวานบิซาก้า อันที่จริงยังสองจิตสองใจระหว่าง วานวิสาก้าและดาโลแต่ด้วยคู่แข่งที่มีเกมรุกริมเส้นค่อนข้างฉกาจฉกรรจ์ การเลือกใช้วานบิซาก้าอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีในการแพ็กเกมหลังบ้านสุดสัปดาห์นี้ แบ็กซ้าย ลูคชอ อีกหนึ่งแข้งที่เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักในยุคของเอริกเทนฮาก เอาเสียจนทะเลมาเลเซียแทบไม่มีที่ลง เว้นแต่ชอจะถูกจับไปยืนเป็นเซนเตอร์ กองกลาง สกอตแม็กโทมินี พี่ใหญ่อย่างคาเซมิโร่ยังคงติดโทษแบน แถมซาบิเซอร์ก็มีอาการบาดเจ็บ ทำให้คนที่จะได้รับโอกาสเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสกอตแม็กโทมิเน่ที่ผลงานยอดเยี่ยมกับทีมชาติสกอตแลนด์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งก็น่าจะลองจับดันสูงขึ้น อาจจะเป็นตำแหน่งที่ใช่กว่าต้องคอยปั้นเกมจากหลังบ้านก็เป็นได้ กองกลาง เฟร็ด คู่หูความบันเทิงน่าจะกลับมาได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงพร้อมกันอีกครั้ง แน่นอนมีแม็กก็ต้องมีเฟร็ด ซึ่งในช่วงหลังผลงานดีขึ้นมา แต่นั่นคือการมีคาเซมิโร่คอยเก็บกวาดอยู่ด้านหลัง ต้องมาลุ้นกันว่าคู่นี้จะมีคอนเทนต์อะไรให้เราหยิบยกมาพูดถึงอีกหรือไม่ กองกลางตัวรุกบรูโน่ แฟร์นันด์ เป็นนักเตะที่เทนฮากเรียกใช้งานมากที่สุดนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีม สถิตินี้ตอกย้ำว่าจอมทัพชาวโปรตุเกสสำคัญกับทีมมากแค่ไหน แน่นอนถ้าไม่ป่วยปางตายยังไงก็ต้องเข็นลงสนามแน่นอน ปีกขวา อันโตนี่ ช่วงนี้ตัวเลือกในตำแหน่งริมเส้นค่อนข้างมีจำกัด ด้วยการที่กานาโชเจ็บยาว รวมถึงแรดฟอร์ดอาจยังไม่ฟิตพอเป็นตัวจริง ทำให้ฝั่งขวาน่าจะเป็นเจ้าตัวลงเล่นเป็นสิบเอ็ดตัวจริง หากไม่ work ค่อยส่งเปยิสตี้ลงมาเป็นตัวเลือกก็น่าสนใจ ปีกซ้ายเจดอนซานโช แน่นอนปกติแล้วจะต้องเป็นแรดฟอร์ดที่มาก่อน แน่นอนว่าอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอาจจะทำให้เขาต้องนั่งรอโอกาสบนม้านั่งสำรองไปก่อน ทำให้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเจดอนซานโช ที่แม้ผลงานในสนามจะถูกตั้งคำถาม แต่ด้วยสภาพทีมค่อนข้างมีจำกัด จะเอาเอลังกาลงไปก็คงไม่เข้าท่าเท่าไหร่นัก กองหน้าวอลวิกฮอต กองหน้าตัวรับที่จองสัมปทานตำแหน่งนี้แบบผูกขาด แน่นอนด้วยความหลากหลายในตำแหน่งการยืน ทำให้เทนฮากสามารถปรับเปลี่ยนแนวทางการยืน จะขยับลงต่ำออกซ้ายขวาได้หมด ขอแค่สั่งมาจัดได้หมด ยกเว้นยิงประตู ประท้วงบีบเกลเซอร์ขายทีม แฟนแมนยูเตรียมประท้วงครั้งใหญ่บีบให้เกลเซอร์ขายทีม หลังจากตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายแมนยูไนเต็ดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และได้รับความสนใจจากเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ชีคยัสซิมฮามัดบิลอัลธานี นักธุรกิจชาวกาตาร์ รายงานระบุว่าทั้งสองกลุ่มทุนได้ยื่นข้อเสนอให้เกลเซอร์พิจารณาในตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน แต่ยังคงน้อยกว่า หกพัน ล้านปอนด์ ตามที่เกลเซอร์ต้องการ ทำให้การขายทีมในครั้งนี้ไม่มีความคืบหน้ามากนัก อีกทั้งยังมีสื่อบางสำนักคาดว่าเกลเซอร์อาจเปลี่ยนใจไม่ขายปีศาจแดง หลังปล่อยให้กระบวนการเทคโอเวอร์ยืดเยื้อ ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าว ดีนโจนผู้สื่อข่าวคนดังแสดงความกังวลว่าเรดอาร์มี่ใกล้จะหมดความอดทนกับตระกูลเกลเซอร์แล้ว คาดว่าเตรียมตัวที่จะนัดประท้วงครั้งใหญ่ในเร็วๆนี้ อาจจะเป็นการประท้วงที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยเห็น เพื่อบีบให้ตระกูลเกลเซอร์ยอมขายแมนยูไนเต็ด นักข่าวรายนี้บอกด้วยว่าน่าจะถึงจุดที่สโมสรถูกขายแล้ว ก่อนหน้านี้แฟนบอลแมนยูเคยรวมตัวประท้วงครั้งใหญ่มาแล้วในเกมแดงเดือดที่เจอกับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับบุกลงไปในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด จนทำให้การแข่งขันต้องถูกเลื่อนออกไป เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบนิวคาสเซิลว่าดาวซัลโวอย่างมาคาแรชฟอร์ด เร่งวันเร่งคืนให้กลับมาฟิตทันเวลา ขณะที่สัญญาใหม่ก็วิ่งเต้นเป็นการภายในขาแทบขวิด แรชฟอร์ดเผชิญปัญหาความฟิตจนต้องถอนชื่อออกจากทีมชาติอังกฤษชุดเตะยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและเลือกไปพักผ่อนกับแฟนสาวที่นิวยอร์กอเมริกา เวลานี้กลับมายิมฟื้นฟูร่างกายที่ศูนย์ฝึกแคนนิงตันได้ สองสาม วันแล้ว ซึ่งเทนฮากเชื่อว่าแรดฟอร์ดจะบู๊ที่เซนต์เจมส์พาร์คไหว ผมมองในแง่ดีหมอนั่นซ้อมได้แล้ว แต่ก็ยังต้องรีดเฟ้นฟื้นฟูไปด้วยควบคู่กันไป เขาแยกฝึกเดี่ยวช่วงแรก เพิ่งจะมีมื้อวันศุกร์ที่ซ้อมร่วมกลุ่ม ก็ยังเหลือวันเสาร์อีกมื้อ มองในแง่ดีเขาอาจจะพร้อมคิดแบบนั้น เทนฮากยังพูดถึงสัญญาใหม่ของแรดฟอร์ดว่าดำเนินการอยู่ภายในไม่สามารถให้รายละเอียดได้ แต่ทุกฝ่ายทำงานสุดความสามารถ และไม่เคยแจ้งความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับกระบวนการภายในองค์กร เราแน่วแน่แค่การเอาชนะเกม แน่นอนเกี่ยวกับแผนงานในอนาคต ดังนั้นทีมงานเบื้องหลังก็ทำงานกันอยู่ มันคือเรื่องของเอเย่นต์นักเตะ เรื่องของผอ.ฟุตบอลจอห์นเมอร์ทัพ ส่วนผมสมาธิก็แค่สร้างผลงานให้ดี ประเด็นแรดฟอร์ดร่างกายกรอบถูกหยิบยกมาพูดถึงเพราะฤดูกาลนี้เตะไปแล้ว สี่สิบหก นัดรวมทุกรายการ ทั้งทีมชาติและสโมสร เทนฮากมองว่าการได้พักเมื่อสัปดาห์ก่อนคือเรื่องที่ดี ผมคิดว่ามันคือผลในทางบวกที่เขาได้พักบ้าง ถ้าจำไม่ผิดบรูโน่ เฟอร์นันด์คือคนที่เล่นเกมมากที่สุดทั้งขุมกำลังของเรา และผมก็คิดว่าแมนยูไนเต็ดแข่งจำนวนเกมมากที่สุดเมื่อเทียบกับสโมสรทั้งยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องไปเตะทีมชาติด้วย ดีกรีทีมชาติเราส่วนมากติดธงไม่ใช่แค่นั่งสำรอง แต่พวกเขาลงไปแข่งขัน เอเชียนแฮนดิแคปที่เซนต์เจมส์พาร์ค เปิดเสมอปีศาจแดง ประตูรวม สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง ผียังแบนกรีนวูดซ้อมกับทีมในซีซั่นนี้ เมลออนไลน์รายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งให้กับเมสันกรีนวูดกองหน้าของทีมทราบแล้วว่าจะไม่อนุญาตให้ซ้อมกับทีมจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้เล่นให้กับปีศาจแดงมาตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว หลังถูกจับและตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายและพยายามข่มขืน ซึ่งการตัดสินของศาลล่าสุดเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรื่องนี้ถูกยกฟ้องไปแล้ว แมนยูประกาศว่าสโมสรจะดำเนินการตามกระบวนการ ก่อนที่จะกำหนดขั้นตอนต่อไปว่าจะตัดสินใจอย่างไร เกี่ยวกับอนาคตของกรีนวูดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด จากรายงานของสื่อแดนผู้ดีเผย กรีนวูดได้มีการพูดคุยกับสโมสร เพื่อหวังจะกลับเข้าสู่ทีมโดยเร็วที่สุด แต่สโมสรยังไม่อนุญาตให้นักเตะกลับมาซ้อมจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านักเตะหลายคนในทีมไม่ต้องการให้กรีนวูดกลับมาซ้อมกับทีมอีก เนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลต่อภาพลักษณ์สโมสร ปัจจุบันกรีนวูดมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า รับค่าเหนื่อย เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ปีศาจแดงเผยผลประกอบการไตรมาส สอง สิ้นสุดธันวาคม สองพันยี่สิบสอง แสดงเห็นว่าสโมสรทำกำไรได้ หกจุดสาม ล้านปอนด์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนหน้า แต่รายได้โดยรวมของแมนยูลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นผลกระทบจากการไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก และได้เล่นในบ้านน้อยกว่า ส่วนจำนวนหนี้ซึ่งแมนยูค้างต่อธนาคารสหรัฐเพิ่มจาก สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ไปเป็น ห้าร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ โดยตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเป็นผลมาจากความผันผวนระหว่างหน่วยเงินทั้งสองสกุล